สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันครับสำหรับวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังครับเพื่อจะเตรียมพร้อมในส่วนของการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 นะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับสำหรับกลุ่มใหม่เนี่ยนะครับวิธีการในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็จะสามารถเลือกได้นะครับในการลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com ก็ได้หรือจะลงทะเบียนผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับกลุ่มที่ยังไม่เคยมีแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับวันนี้มาดูวิธีการกันนะครับวิธีการติดตั้งนะก็ท่านสามารถนะครับเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับขึ้นอยู่ว่าระบบของท่านอย่างไรขั้นตอนที่1นะครับสิ่งที่ควรรับทราบก็คือว่าในส่วนของระบบ Android นะครับก็จะต้องเป็นเวอร์ชัน 5.0 ขึ้นไปแล้วก็ถ้าเป็นระบบ iOS เนี่ยก็จะต้องเป็น 9.0 ขึ้นไปนี่คือขั้นตอนแรกนะครับเมื่อท่านเข้ามาครับก็จะมาสู่ขั้นตอนที่2นะครับให้พิมพ์คำว่าเป๋าตังนะครับท่านสามารถพิมพ์ค้นหานะครับในช่องคำว่าค้นหาได้เลยนะครับก็จะมาปรากฏในขั้นตอนที่3นั่นคือในส่วนของการขึ้นนะครับให้ท่านเลือกติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังนะในขั้นตอนที่3นี้นะครับต่อมาครับมาสู่ขั้นตอนที่4นะครับผมขั้นตอนที่4เนี่ยนะครับเขาจะให้ท่านเนี่ยระบุเบอร์มือถือของท่านที่ใช้ในการลงทะเบียนนะครับอันนี้คือกรณีที่ท่านยังไม่ได้ลงแอปพลิเคชันเป๋าตังนะท่านก็ใส่เบอร์มือถือไปนะครับแล้วก็ให้ท่านกดยินยอมนะในส่วนของตัวเบอร์มือถือนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อท่านยืนยันในส่วนของเบอร์มือถือเนี่ยนะครับเขาจะส่งเลข OTP 6 หลักไปยัง SMS หรือข้อความในเบอร์มือถือของท่านที่ท่านระบุยืนยันนะท่านก็มากรอกใส่เมื่อกรอกใส่ถูกต้องนะครับก็จะต้องเตรียมในส่วนของตัวบัตรประจำตัวประชาชนท่านต้องเตรียมมาทีนี้เนี่ยนะครับก็จะมีบ่งชี้บอกว่าข้อที่ควรระวังในเรื่องของการวางหรือการถ่ายนะครับหรือรูปแบบของการจับนะต่างๆเนี่ยนะครับรูปแบบไหนเมื่อท่านเข้าใจแล้วนะครับก็กดคำว่าถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนเมื่อกดแล้วเนี่ยจะมาปรากฏขั้นตอนที่6นะครับรูปแบบลักษณะก็คืออย่างนี้ฮะท่านก็จะต้องวางในส่วนของตัวกรอบนะครับก็จะมีกรอบนะในรูปร่างนะครับเข้ากับในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนจุดสำคัญคือตรงนี้ฮะกรอบด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างเนี่ยนะครับก็พยายามให้มันตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน วงกลมด้านซ้ายมือด้านบนเป็นรูปครุฑให้ท่านตรงตรงนี้หรือรูปบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้นะครับท่านก็ให้ตรงกันนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ทำการกดนะครับที่จะมีปุ่มในส่วนของการถ่ายนะครับเมื่อกดถ่ายเขาจะให้ท่านเนี่ยยอมรับเงื่อนไขนะครับท่านก็ทำการกดนะครับในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับเมื่อกดแล้วนะครับเขาก็จะมาให้ท่านในส่วนของขั้นตอนที่7เนี่ยนะครับก็คือให้ท่านตั้งรหัสพิน ซึ่งเป็นตัวเลขนะครับที่จะใช้เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกครั้ง ไม่ว่ากรณีท่านจะไปใช้จ่ายนะครับหรือรวมไปถึงในเรื่องของการยืนยันการจ่ายก็จะต้องใช้รหัสตรงนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แนะนำให้ท่านเนี่ยระบุรหัสผ่าน 6 หลักตรงนี้ แล้วจดไว้นะครับนะในขั้นตอนที่ 7 ระบุไปครับ ยกตัวอย่างเช่น เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 นะมี 6 หลักนะครับแล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่ 8 ให้ท่านกดเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 นะครับเพื่อยืนยันซึ่งให้ตรงกับในส่วนของการใส่ในขั้นตอนที่ 7 อีกครั้งหนึ่ง เมื่อยืนยันในขั้นตอนที่ 8 เสร็จแล้วนะครับก็จะมาปรากฏในส่วนของการผูกบัญชีนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นการนะครับเลือกผูกบัญชี G-Wallet นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการดำเนินการเสร็จนะครับถึงขั้นตอนที่ 10 ก็จะมาบ่งชี้นะครับว่าท่านจะเลือกในเรื่องของการอะไรครับยืนยันบัญชี G-Wallet รูปแบบไหน ซึ่งมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือด้วยผ่านกรุงไทย Next รูปแบบที่ 2 ก็คือเลือกแบบการสแกนใบหน้า ส่วนของกลุ่มใหม่เนี่ยลองดูนะท่านจะเลือกนะครับรูปแบบใดนะครับ สมมุติว่าท่านเลือกนะครับรูปแบบนะครับขออนุญาตต่อเนื่องนะ สมมุติว่าท่านเลือกรูปแบบในเรื่องของกรุงไทย Next นะครับมาดูวิธีการอย่างไรนะครับ ส่วนในเรื่องของการสแกนใบหน้าก็เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติเราเลือกการยืนยันบัญชี G-Wallet นะครับรูปแบบของกรุงไทย Next นะครับขั้นตอนของเขาก็คือว่าให้ท่านเข้าไปสู่นะครับในส่วนของเมนูกรุงไทย Next นั่นหมายความว่าท่านต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยด้วยถูกไหมเสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับของแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ของท่านเนี่ยซึ่งเขาก็มีรหัสผ่านเช่นเดียวกัน ท่านก็ใส่เข้าไปนะครับในขั้นตอนที่ 2 มาปรากฏขั้นตอนที่3เนี่ยนะครับก็กดปุ่มนะครับในส่วนของการดำเนินการบนแอปพลิเคชันเป๋าตังถูกไหมก็คือการยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย Next สำเร็จนั่นเอง ตัวนี้ก็จะบ่งชี้ว่านะครับบัญชีของแอปพลิเคชันกรุงไทย Next กับบัญชีของอะไรครับแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับได้ดำเนินการนะครับเชื่อมโยงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สังเกตเขาจะระบุตรงนี้นะครับเครื่องหมายถูกสีขาวบนวงกลมสีเขียวตรงนี้ ระบุว่ายืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย Next สำเร็จนะฮะต่อมาขั้นตอนต่อไปครับก็จะมาสู่ขั้นตอนที่ 4 เขาจะทำการส่งรหัส OTP อีกครั้งหนึ่งนะครับนะท่านก็จะต้องกรอกรหัส OTP ที่ถูกส่งไปเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับกรุงไทย Next นะครับผมนะท่านก็เอามาใส่ เสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่รหัส PIN อีกครั้งหนึ่งในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านในขั้นตอนที่ 5 นะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับก็จะต้องยืนยันรหัส PIN อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นลักษณะ step เหมือนเดิมนะครับก็จะสำเร็จนะครับในส่วนของการยืนยันบัญชี G-Wallet มีภาพประมาณแบบนี้นะครับในเรื่องของการที่จะต้องยืนยันตัวตนนะผ่านกรุงไทย Next ไม่ต้องสแกนใบหน้านะครับต่อมาในกรณีที่นะครับนะในกรณีที่ 2 ถ้าท่านไม่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next หรือไม่ได้เปิดบัญชีไว้กับกรุงไทยเนี่ยท่านจะต้องเลือกรูปแบบที่ 2 นี้ก็คือเลือกรูปแบบของการสแกนใบหน้านะครับมีวิธีการอย่างไรฮะมาดูกัน กรณียืนยันตัวตนนะครับด้วยการสแกนใบหน้านะครับท่านก็จะต้องเลือกถูกไหมครับในไอคอนที่2ตะกี้นี้ก็คือสแกนใบหน้าก็จะต้องเตรียมนะครับในเรื่องของการสแกนใบหน้านะครับเขาก็จะมีระบุในเรื่องของคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างในรูปแบบของการวางเค้าโครงหน้าอย่างไรไม่ให้บิดบังไม่ว่าจะเป็นคิ้วปากจมูกนะครับหรือนะตัวอื่นอะไรเงี้ยนะครับเพื่อจะเป็นคำแนะนำเมื่อเราเข้าใจแล้วก็กดคำว่าสแกนใบหน้ารูปแบบที่อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งเขาเรียกว่าขั้นตอนที่2เนี่ยก็คือการที่เราเอาโทรศัพท์มาสแกนใบหน้าเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะผ่านยากแต่ว่าในกรณีที่แนะนำก็คือว่าท่านสามารถมีขาตั้งกล้องเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการช่วยในเรื่องของการสแกนใบหน้าได้อย่างดีขึ้นนะครับหรือได้อย่างเร็วขึ้นนั่นเองนะครับในรูปแบบใหม่ของเขาเขาบอกงี้ครับว่าในกรณีที่ท่านพยายามแล้วนะครับสแกนไม่ได้หรือโทรศัพท์ของท่านเนี่ยนะครับไม่มีกล้องหน้าถูกไหมหรือชำรุดก็แล้วแต่เนี่ยให้ท่านกดคำว่าข้ามได้นะ นะครับนี่คือเป็นรูปแบบใหม่นะท่านลองศึกษาข้อมูลกันกดข้ามไปแล้วเนี่ยนะครับก็มาสู่ในกระบวนการที่ท่านจะต้องตั้งรหัสพินนะครับเหมือนกันนะตั้งรหัสพินเหมือนกันนะครับในขั้นตอนที่5เนี่ยเลือกได้2แบบนะครับก็จะเป็นการเปิดใช้แบบสแกนใบหน้าไหมหรือจะเป็นในเรื่องของการสแกนนิ้วมือก็แล้วแต่ท่านนะครับเมื่อเสร็จแล้วท่านเลือกนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งก็มาสู่หรือปรากฏขั้นตอนที่6เขาเรียกว่ายอมรับเงื่อนไขในการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผู้ขอใช้บริการจะต้องยอมรับเท่านั้นนี่คือเป็นสิ่งที่จะควรทราบอ่านรายละเอียดเบื้องต้นครับในขั้นตอนดังกล่าวนี้เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับก็ติ๊กถูกเพื่อยอมรับเงื่อนไขนะครับแล้วก็กดอะไรครับตกลงในขั้นตอนที่6นะครับมาสู่ขั้นตอนที่7นะครับนะก็จะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่านะครับระบบจะรับทราบและก็ระบบจะตรวจสอบข้อมูลผู้ใช้งาน จะพบข้อความบนการ์ดว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับมาถึงจุดนี้เนี่ยท่านให้รอในส่วนของอะไรครับในระบบเนี่ยทำการตรวจสอบข้อมูลของท่านก่อนนะอันนี้คือกรณีที่ท่านลงใหม่นะครับก็จะเป็นภาพแบบนี้และเมื่อสำเร็จหรือตรวจสอบสำเร็จแล้วนะครับก็จะมาปรากฏในส่วนของขั้นตอนที่8เป็นภาพแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการยืนยันบัญชี G-Wallet รูปแบบของกรุงไทย Next ก็ดีหรือจะเป็นรูปแบบของการสแกนใบหน้าก็ดีภาพสุดท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเรื่องของอะไรครับการที่ท่านเนี่ยครับเข้ามาแล้วนะครับก็มีปรากฏนะในส่วนของตัว G-Wallet เนี่ยบอกว่ารอสมัครใช่ไหมครับการใช้บริการนั่นหมายความว่าวันที่ 14 มิถุนายน 6 โมงเช้าท่านก็จะมาดำเนินการต่อที่ตรงนี้นะครับก็คือกดสมัครใช้บริการภาพประมาณแบบนี้นะครับท่านนี้คือวิธีการเขาเรียกว่าติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ยืนยันบัญชี G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อรอในส่วนของกระบวนการขั้นตอนถัดไปนั่นคือการลงทะเบียนสมัครในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ผ่านทางด้านของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมหน้าตาขั้นตอนที่ 8 นี้เป็นภาพสุดท้ายเดี๋ยวรอวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปก็กลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าวิธีการเป็นอย่างไรและทำอย่างไร ในเรื่องของการสมัครนะครับเข้าร่วมโครงการนะ เอาละก็น่าจะได้รับประโยชน์สำหรับกลุ่มใหม่ ที่จะทำการสมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังนะ เพื่อเตรียมพร้อมรองรับในเรื่องของการสมัครโครงการคนละครึ่งเฟส3ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกัน ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้ว ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ